ขอเดินสำรวจก่อนหาถุงมันฝรั่ง เฮ้ย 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 ผมตกใจ เมื่อกี้ เฮ้ย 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 เมื่อกี้กูคิดจริง เฮ้ย ตกใจจริง เมื่อกี้ เฮ้ย เชี่ย ตกใจจริง เอาละครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kinsled กันด้วยนะครับ และวันนี้ผมกับน้องคิวได้มาอยู่ใน เอ่อห้องโถงแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งแบบว่าโอ้โหบรรยากาศน่าขนลุกมากๆเลยนะฮะ วันนี้น้องคิวจะพาเราไปที่ สถานที่แห่งหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ จะบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นการเล่นครั้งแรกของผมและน้องอีคิวใน ในแมปนี้นะครับ ก็อาจจะ มีอะไรที่มัน ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วยนะฮะ ส่วนแบบนี้นะครับมีชื่อว่าเรื่องสั้นน่ากลัว ส่วนจะน่ากลัวขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ในเรือ เรือแห่งหนึ่งนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป เอ้ย เปิดประตู
ตัวเอง
ป้ามีไฟแช็กนะป้าขอใช้ไฟแช็ก
ย่อม
เดี๋ยวก่อนอื่นเราขอเดินสำรวจเรือก่อนแล้วกันนะ
ตัวคิวเป็นแบบนี้ โยนไฟแก๊สใส่มัน
เฮ้ย อันนี้มันอะไรนะคิว มันใช่คราบเลือดหรือเปล่า
ไม่รู้คิวไม่อยากลืมตาเลยตอนนี้
โอ้ย คิวไม่กล้าลืมตาเลยครับท่านผู้ชม
ไม่อยากดูโทรศัพท์เลยตอนนี้
มันน่ากลัวมาก ตอนนี้เหมือนเราจะติดอยู่ โอ้โห ขนลุกจริง <laughs> ตอนนี้เราจะเหมือนจะติดอยู่กลางทะเลนะ เฮ้ย ฉันเจอกัปตัน เดี๋ยวเราขึ้นไปดู
กัปตันอเมริกาเหรอ
ไม่ใช่ กัปตันเรือ
ไม่แน่กัปตัน
สวัสดีครับกัปตัน อ้าว
Rise and shine, landlubber.
ลุกขึ้นยืนและส่อง
As the newest member of my crew,
ประกาย ในฐานะ ที่เป็นสมาชิก
there are a few tasks for you to help me.
ล่าสุดในลูกเรือของฉัน
First, give the deck a good scrubbing,
ขั้นแรกให้
and then whip up something tasty for Venice.
ขัดพื้นให้ ดีจากนั้นให้ลองทำอาหารอร่อยให้กับฉันกิน โอเค คือกัปตันมันบอกว่าให้เราเนี่ยไปทำอาหารให้มันกิน
แล้วก็ทำความสะอาดดาดฟ้า
อืม โอเคครับกัปตัน เดี๋ยวผมจะทำอาหารแบบอร่อยสุดๆ มาให้กัปตันกินเลย
แต่มันออกไปยังไง
เอ่อเดี๋ยวเราป้าเห็นไม้กวาดอยู่ห้องนั้นนะ เดี๋ยวเราไปเอาไม้กวาดก่อนนะ
ป้าป้าไปเอาไม้อยู่นะเดี๋ยวคิวตัวที่อยู่กับตัน
อ่ะ โอเค คิวอยู่กับกัปตันนะ อ๋อ มันวิ่งได้ด้วยนะ <laughs> กูไปเดินช้าๆตั้งนาน ก่อนอื่นหยิบเอาไอ้นี่ แล้วก็
มันกลัวกับตันได้
หยิบนะ เอามาใช้ เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กูจะถูตรงไหนวะ ดาดฟ้าเรือมันสงสัยจะเป็นข้างบนนะ เดี๋ยวขอวิ่งขึ้นไปก่อน ดาดฟ้าเรือก็ตรงนี้เปล่าวะ อ๋อ ใช่ใช่ โอ้
ป้ารีบขึ้นมาเลย
แป๊บนึง ป้าทำความสะอาดตรงนี้อยู่ อ๋อ เหมือนจะเป็นคราบน้ำนะครับ ท่าน ท่านผู้ชม ผมก็นึกว่าคราบอะไรซะอีก เอ่อ เดี๋ยว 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 ป้ากำลังทำความสะอาดอยู่คิว โอเคฉันทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับกัปตัน
ไปไหน
เดี๋ยวขึ้นไปหากัปตันก่อน
ไป
สวัสดีครับกัปตันผมทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วและปรุงอาหารอ๋อมันให้เราไปปรุงอาหารนะ ช่วยกันช่วยกันจะได้เร็วๆ
อ่ะ
อ่ะ โอเค เราน่าจะทำเรียบร้อยแล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไปที่ห้องครัวนะปรุงอาหาร อ่า น่าจะเป็นเมนูมันฝรั่งทอดนะ สงสัยกัปตันชอบ พกมันฝรั่งมาเต็มเรือเลย โอเค โอ้โห เต็มหม้อเลยอ่ะปิดประตูไว้
ไม่
You're doing a fine job.
อ่า
Well done. Next, make sure our fire's roaring with coal to keep it burning bright.
ตรวจสอบ แน่ใจว่าไฟของ เราคำราม ถ่านหิน โอเค
แม่ค่ะ
มึงได้ทีนี้มึงใช้กูซะเหลือเกินเลยนะไอ้กัปตัน ไปเรา
ต้องเอาอันนี้ตัก
เออได้ปะ ตักถ่านหิน คนละอันลูก
ได้แล้ว
ช่วยกัน เออ โอ้โห ให้อาหารเตาเผาโอ้โห มันบอกว่าเติมเชื้อเพลิงดีกว่าไหมโอเคเรียบร้อยละไปคุยกับกัปตันก่อน กัปตันนี่เรื่องมากจริงๆนะฮะ
ใช่
เอ อ
That's all for today. I won't be needing your assistance any further.
นั่นคือ สำเร็จของวันนี้ฉันไม่ต้องการช่วยเหลือของคุณอีกต่อ ไปเอา
You're free to take a break or entertain yourself as you see fit.
พักผ่อน บันเทิง โอเคครับกัปตันผมจะกับลูกจะไปนอนกันแล้วนะ ก่อนนอนนั้นเราควรดับไฟนะปึ๊บแล้วก็คิวจะนอนชั้นบนหรือชั้นล่าง
พ่อมาได้หน่อย
อ๋อโอเควันถัดไป วันถัดไป ปึ๊บอ้าววันต่อมา วันต่อมามันก็ยังมืดอยู่ดีมึงจะไม่เจอดวงอาทิตย์พระอาทิตย์เลยเหรอฮะโอ้โหแล้วกูต้องไป อย่าบอกนะว่ากูต้องไปขัดพื้นอีกเหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยวไปคุยกับกัปตันก่อน เอ้ยกัปตัน
Hey, the deck's a mess, and my stomach's growling for a hearty meal.
แต่ไฟเป็นแบบนี้ เออ อาหารที่อร่อยเอาเอาอีกแล้วมึงให้กูทำอาหารอีกแล้วอ่ะ
ใช่ เมื่อวาน
อาคิวป้าป้าจะทำอาหารเอองั้นคิวทำอาหารเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปขัดขัดพื้นแล้วกัน
เมื่อวานก็ไม่กินหรอก
เออ ไอ้กัปตันนี่มันแปลกๆนะ
ใช่เรื่องมาก
เออเดี๋ยวเราเรามีสองคนเรา ไล่กัปตันลงเรือดีดีไหม
แล้วแล้วคิวไป
เออ
เรียนคิวขับไป
เอาขัดขัดขัด คิวทำอาหารเดี๋ยวป้าขัดพื้นแบ่งหน้าที่กันจะได้เร็วๆจะได้ถูกใจไอ้กัปตัน กัปตันนี่ค่อนข้างเรื่องมากโอเค
ได้ครับ
Stop. Good work. Could you take the wheel for a moment?
อะไร ด้วย
I've got some other things to take care of.
อ๋อคราวนี้กัปตันจะลงไปกินอาหารนะให้เราเป็นคนควบคุมเรือนะ คิวมาเราคุมเรือ
บ้าน
เฮ้ยมันควบคุมยังไงล่ะเนี่ยเฮ้ย เอาแล้ว อ๋อ เอ้ย เรียบร้อยแล้วเหรอ กัปตันอยู่ไหนอ่ะ
แต่ไม่ได้อยู่ในห้องกูเลยค่ะ
เฮ้ย เสียงอะไร โอ้ย กูตกใจหมด เฮ้ย กัป กัปตันมาทำอะไรเนี่ย โอ้โห มันมีเสียงฮือฮ่าฮือฮ่าด้วยเมื่อกี้ เฮ้ย กัปตันเนี่ยทำกูหลอนแล้วนะ
ใช่ไม่ใช่
สองวันต่อมา
Good as new.
ดาดฟ้าดูดีเหมือนใหม่
We're running low on potatoes.
อ่า
Fetch some from below deck.
หยิบบางอย่าง จากนั้น
Just be careful down there. It's pretty dark.
ค่อนข้าง มืด โอเค
ป้าไปคนเดียว
เอาแล้วท่านผู้ชม
ป้าไปคนเดียว
ดาดฟ้า เอ้ย ไม่ใช่ กัปตันสั่งให้เราลงไปในห้องใต้ดาดฟ้านะ ปาคิว เราลงไปดูด้วยกันว่าใต้ดาดฟ้านี่มันจะมีอะไร
ป้าอยู่ไหน
นี่นี่นี่ ตรงเนี้ย ห้องไม้กวาด มา กัปตันบอกให้เราลงไปนะ เสียงน่ากลัวจังเลย อุ้ยคิว อุ้ย คิวคิว เฮ้ย ทำไมมืดอย่างนี้วะ ป้าไม่กล้าเดิน
ป้าคิวกูไม่กล้ากล้าหมดเลย
เฮ้ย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  อะไรนะ เฮ้ย แววตาอะไรวะ เฮ้ย แมวหรือเปล่า
ไม่รู้คิวยืนเฉยๆอยู่เนี่ย
เฮ้ยเหมือนแมวนะ แต่ว่ามันมืดมาก
ไม่รู้อ่ะคิวยืนเฉยๆอยู่
โอ้ย เฮ้ย
อ้า
อะไรวะ
ตกใจตามป้าไปเลย
โอ้โห
ไม่ได้ยินเสียงมา
มันก็มืดเกิน เฮ้ย อันนั้นเหมือนตัวอะไร เฮ้ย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  โอ้ย ตกใจหมดรูปปั้น เฮ้ย
ป้าไปเอาคนเดียวนะคิว
เฮ้ย เฮ้ย ฉันเจอกระดูก ฉันเจอกระดูก เฮ้ย โอ้ย ไม่ดีแล้วสิ ไอ้กัปตันเนี่ย ทำ เฮ้ย เสียงอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงอะไร ตอนนี้น้องอีคิวไม่กล้าเดินนะครับทุกท่านผู้ชม อีคิวรอตรงนั้น เอ้ย อะไรวะเนี่ย
สี่
เฮ้ย เสียงอะไรดังกิ้ง โอ้ย ไอ้แมว อุ้ย
เมียวะ
เหมือนแมวจะมีคราบเลือดตรงปากด้วยนะครับท่านผู้ชม โอ้ย แมวมึงอยู่เฉยๆดิ
เฮ้ย หรือแมวกิน
กลัวตกใจจริง
หรือแมวกินเนื้อกับตัน
เมื่อกี้ตกใจจริงนะครับ
หรือแมวกินเนื้อกับตัน
เออ มันมืดมาก
คิดว่าไม่กล้าดูอะไรแล้วตอนนี้
เอ้ย ตอนนี้จะไปหยิบตรงไหนอะ ไม่มีอะไรให้หยิบเลย เฮ้ย โอ้ย รูปปั้นนี่ก็ เฮ้ย ตรงนี้เห็นแล้ว เห็นแล้ว เฮ้ย อะไรอะ โอ้ ไอ้กัปตัน
ป้า
ไม่ ไม่ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วครับท่านผู้ชม
ไม่อยู่แล้วคิวก็คิวอยู่ข้างล่างเหมือนเดิม
ไปไปคิว เราขึ้นไปดีกว่า
ป้าอยู่ไหนอ่ะ
แล้วเราขึ้นไปยังไงเนี่ย อ๋อ นี่นี่บันได บันได
ไหนวะ
ขึ้น ขึ้น ขึ้นมา
เอาฟ้าอยู่ไหน
เออมันอยู่มันนั่นแหละนั่นแหละแหละเงยหน้าขึ้นนิดนึง อ่า โอเคครับผมกับน้องคิวได้ขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยว ไปเอามันฝรั่งไปปรุงอาหารต่อนะฮะเฮ้ยวันที่เจ็ดแล้วเหรอเจ็ดวันแล้วเร็วจริงๆโอเคงานเล็กๆสำหรับ
A small task for you.
คุณต้องเอาถ่านหิน
We need more coal from below deck.
เอา ขึ้นหยิบบางส่วนแล้วโยนมันลง
Grab some and toss it into the fire before you hit the hay.
ไปใน โอเคจะตีหญ้าแห้งก่อนที่คุณตีหญ้าแห้ง โอ้โหไปใต้ดาดฟ้าและนำถ่านมา เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ยังไม่อยากไปอ่ะ
ผมต้องลงไปในห้อง ใต้ดาดฟ้าอีกแล้วโอเค อี คิว อี คิว ไม่กล้าลงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มันคือมันน่ากลัวมากจริงๆ เอาละเดี๋ยวฉันจะลงไปแล้วนะ อี คิว อี คิว ยืนอยู่เฉยๆก็ได้
เห็นป้าอยู่แล้วป้าแล้วป้าก็หายไป
เอาแล้ว
แต่เอา
แล้วถ่านหินอยู่ไหน โอ้ย นี่เหรอถ่านหินของมึง กระดอท่อนกระดูก นี่น่าจะเอ้ยถ่านหินเจอเร็วอุ้ย เสียงหยิบรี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 บไปเร็วเร็ว เราไม่ใช้เวลาอยู่นาน คิวขึ้นมายัง
ยังอยู่
อ๋อคิวอยู่ข้างบนโอเคโอเค โอเคฮะท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้นำถ่านหินขึ้นมาแล้ว <coughs> ฉันจะต้องไปเติมถ่านหินก่อน เพราะถ่านหินเราหมด โอเค ให้อาหารเตาเผา
You're not afraid of the dark, huh?
คุณไม่กลัวความมืดเหรอ ใช่ฉันกลัวแน่นอน
It's been a long day.
มันคือ วันที่ยาวมากถึงเวลา
Time to rest up.
ถือว่าเอาเออ วันที่ตื่นมาไปเอาไอ้นี่แล้วก็ให้นอนโอเคครับ ปึ๊บ ในคืนวันเดียวกันเอาแล้วไงครับท่านผู้ชม ในคืนวันเดียวกัน โอ้โหตอนนี้เราตื่นมากลางดึกนะครับ เอาละคิววันนี้เราตื่นมากลางดึก ฉันขอเปิดประตูไปแล้วกัน เฮ้ย กัปตันหายคิว คิวกัปตันหาย เสียงอะไรอ่ะ คิวไปเราตามหากัปตันด้วยกันโอเค
ไม่อยู่
ตอนนี้ ป้าขอเปิดประตูนี้แล้วกัน กัปตันกินข้าวอยู่หรือเปล่า ไม่มี
ว่าเข้ามา
ห้องนี้ กัปตัน อย่านะ <laughs> ต้องแบบว่าเวลาเปิดประตูต้องถอยห่างออกไปด้วยอ่ะเพราะว่ากลัวกลัวกลัวอะไรใจเอ๋กัปตันไม่อยู่เอ้า แล้วคือต้องให้ผมทำอะไรเนี่ย คือต้องให้ผมตามหากัปตันใช่ไหม โอเคโอ้โห เป็นห้องเอ้ยเดี๋ยวขอดูห้องนี้ก่อนแล้วกัน กัปตันมาทำอะไรตรงนี้หรือเปล่า เอ้ยอ้า โอ้โห แบบว่าแบบว่าต้องแบบโอ้โหเกรงเกรงตัวออกนะท่านผู้ชมผมกลัวผมตกใจ เฮ้ยเสียงเสียงอันนี้เสียงนี้รั่ว โอ้ยมันได้ให้ผมทำอะไรเนี่ย มันไม่มีภารกิจให้ทำต่อ ใช่ อย่าบอก อย่าบอกนะ
ว่ากัปตันอยู่ในนั้น
อย่าบอก ฉันไม่อยากลงไปเลย ให้ตายเถอะไม่อยากลงไปในห้องนี้ซะจริงๆ แต่ทำไงได้อะ มันต้องลงไปแล้วจังหวะนี้ เพราะกัปตันเรือเราหาย ไม่มีคนควบคุมเรือ เรือของเราอาจจะไปชนกับภูเขาก็ได้ ถ้าไม่มีกัปตันอะนะ
ภูเขาตุซี่
เอาละ ผมจะตัดสินใจลงไป อ้า โอ้ย มันมืดซะจริงๆ ลองดับไฟ โอ้โห ดับไฟนี่แบบ อืม
ระวังกัปตันมาแห่
เหมือนผมจะเห็นแสงสว่างอยู่ตรงนั้นนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย มีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้นด้วย
เฮ้ยยูเห็นตามันขาว
เอ้ย น่าจะเป็นกัปตัน เดี๋ยวฉันจะขอไปวิ่งไปหากัปตันก่อนแล้วกัน เอ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับกัปตัน คุณมาทำอะไรตรงเนี้ยเนี่ย เฮ้ย คุณหายไปอย่างนี้ไม่บอกกันเลย ผมตกใจนะ เดี๋ยวขอคุยกับกัปตันก่อนแล้วกัน
โตเกียวกับไป
What are you doing here? Go get some rest.
ไปพักผ่อนสักครู่
What are you doing here?
คุณกำลัง ที่นี่
Go get some rest.
อืม ตอนนี้กัปตันไล่เราเลยนะ แล้วนายมาทำอะไรเนี่ยกัปตัน นายมาทำอะไรตรงเนี้ย
What are you doing here? Go get some rest.
โอ้ กัปตันไม่ยอม กัปตันจะไล่เราไปอย่างเดียวนะฮะท่านผู้ชม โอเค ผมก็ ไหนๆก็ได้ลงมาแล้ว ผมขอสำรวจสักหน่อย สักหน่อยแล้วกัน อืม ตรงนี้เหมือนจะเป็นขวดไวน์นะ แต่ว่า กินได้หรือเปล่าไม่รู้ ไม่ได้ น่าจะไม่ได้ โอ้ย ไอ้รูปปั้นนี้ ทำ ทำลายทิ้งได้ไหมเนี่ย ผมตกใจมันหลายรอบแล้ว
ครั้งที่สอง
ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเป็นขวดไวน์
ครั้งที่สอง
โอ้ ไอแมว
ครั้งที่สองปลาลองคิวลองดังออกไป
โอเค เอ่อ โอเค น่าจะไม่มีอะไรนะฮะ ท่านผู้ชม ผมขอกลับขึ้นไปนอนต่อแล้วกัน โอเคครับ เราอุตส่าห์เป็นห่วงตามหากัปตันแทบแย่ แต่ว่าไล่ ไล่ แต่ว่าไล่เราหนีมาซะงั้น ไป เดี๋ยวเราจะเข้าห้องนอนต่อ เพราะกัปตันบอกว่า เอ้ย แกมาทำอะไร แกไปนอนได้แล้ว ไป คิวเราเข้าห้องนอนต่อ
ถ้ากดนอนคิดว่ากด
โอเค สามวันต่อมา เอ้า วันที่สาม โอเค ตื่นมา ปึ๊บ อ๋อ กัปตันอยู่นี่นี่เอง เออ นี่กัปตัน เมื่อคืนนี้คุณไปทำอะไรก็อยู่ใต้ดาดฟ้าเหรอ ต้องคุยซะแล้ว
Morning.
ตอนเช้า ฉันมีข่าวรบกวนบางอย่าง
I've got some unsettling news. We might be a
เราอาจจะหลงทางสักหน่อย แต่ว่ายัง
dark lost,
กลัวว่าควบคุมได้
but fear not.
อย่าง
I've got everything under control. Meanwhile,
ในขณะเดียวกัน
I just need you to clean the deck and cook some lunch again.
ฉันต้องการ เอ่อปรุงอาหารครั้ง โอเค เหมือนเช่นเคยนะฮะ กัปตันใช้เราไปปรุงอาหารอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะขอปรุงอ่ะ อื้อหือ โอเค คิวทำความสะอาดแล้วกัน เดี๋ยวป๊าจะลงไปเอามันฝรั่ง โอเคไหม ไม่คิวถูดาดฟ้า ป๊าจะลงไปเอามันฝรั่ง
คือไม้กวาดคิวจะไปหยิบไม้กวาดคือคิวกลัว
ไม่มีอะไรข้างบนไม่มีอะไรแน่นอน โอเค
แต่ไม้กวาดคิว
ฉันลงมาขั้นล่างแล้วนะกัปตัน ตอนนี้ฉันเริ่มไม่กลัวไอ้หุ่นนี้แล้ว เพราะว่าฉันเริ่มจะชินกับมันแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรรอฉันอยู่อีกหรือเปล่า มีอะไรเซอร์ไพรส์ฉันอีกหรือเปล่านะ อืม ขอเดินสำรวจก่อน หาถุงมันฝรั่ง เฮ้ย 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 ผมตกใจ เมื่อกี้ เฮ้ย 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 เมื่อกี้กูคิดจริง เฮ้ย ตกใจจริง เมื่อกี้ เฮ้ย เชี่ย ตกใจจริง เฮ้ย เฮ้ย อันนั้นแมว อันนั้นแมว เฮ้ย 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 กลัว ตกใจมากเลยเมื่อกี้ โอ้โห แต่ก็ ก็ ก็ เก้าอี้แทบหักเมื่อกี้ <laughs> ตกใจ ตกใจ ผมไม่อยู่แล้ว เอาละครับท่านผู้ชมผมต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าน้องคิวนั้นกลัวจนไม่กล้าเล่นต่อกันเลยทีเดียว และต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ หากน้องๆหนูๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และคลิปต่อไปอยากให้เราเล่นเกมอะไรนั้นก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ